วันนี้มีข้าวต้มมัดค่ะเพื่อนๆนี่ ข้าวต้มมัดนะคะ หอมๆ เป็นข้าวต้มมัด ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ หอมมันเทศ หอมนุ่มๆนะคะได้กลิ่นกะทิอ่อนๆนี่ค่ะ ไส้ของเขาสีออกเหลืองๆเป็นมันเป็นมันเทศ เป็นข้าวต้มมัด เป็นไส้มันเทศนะคะวันนี้ไม่ไม่ใช่กล้วยค่ะนี่ อร่อยค่ะ กาแฟ กินกาแฟค่ะเช้านี้โอ้วันนี้เป็น ไส้ เป็นข้าวต้มมัด เป็นไส้มันเทศนะคะวันนี้ไม่ไม่ใช่กล้วยค่ะ หอมนุ่มๆนะคะได้กลิ่นกะทิอ่อนๆนี่ค่ะ ไส้ของเขาสีออกเหลืองๆเป็นมันเป็นมันเทศ ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ กาแฟ ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ ใช่ ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ ข้าวต้มมัดกับกาแฟอร่อยอร่อยจ้าขอบคุณนะคะ ข้าวต้มมัดกับกาแฟอร่อยอร่อยจ้าขอบคุณนะคะ อร่อยค่ะ เป็นไส้มันเทศนะคะวันนี้ไม่ไม่ใช่กล้วยค่ะ เป็นข้าวต้มมัด อร่อยค่ะ วันนี้มีข้าวต้มมัดค่ะเพื่อนๆนี่ ข้าวต้มมัดนะคะ หอมๆให้ ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ อืม อร่อยค่ะ หอมนุ่มๆนะคะได้กลิ่นกะทิอ่อนๆนี่ค่ะ ไส้ของเขาสีออกเหลืองๆเป็นมันเป็นมันเทศได้ ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ หอมนุ่มๆนะคะได้กลิ่นกะทิอ่อนๆนี่ค่ะ ไส้ของเขาสีออกเหลืองๆเป็นมันเป็นมันเทศ เป็นไส้มันเทศนะคะวันนี้ไม่ไม่ใช่กล้วยค่ะ กับกาแฟค่ะ เป็นข้าวต้มมัด เหลืองนะคะ เป็นข้าวต้มมัด หอมนุ่มๆนะคะได้กลิ่นกะทิอ่อนๆนี่ค่ะ ไส้ของเขาสีออกเหลืองๆเป็นมันเป็นมันเทศ วันนี้มีข้าวต้มมัดค่ะเพื่อนๆนี่ ข้าวต้มมัดนะคะ หอมๆให้ ไส้มันเทศค่ะเพื่อนๆ อืม หอมมันเทศ เหลืองนะคะ กินกาแฟค่ะเช้านี้โอ้วันนี้เป็น ไส้ หอมมันเทศ กับกาแฟค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เป็นไส้มันเทศนะคะวันนี้ไม่ไม่ใช่กล้วยค่ะ หอมมันเทศ ข้าวต้มมัดกับกาแฟอร่อยอร่อยจ้าขอบคุณนะคะ กับกาแฟค่ะ อร่อยค่ะ กาแฟ อร่อยค่ะ วันนี้มีข้าวต้มมัดค่ะเพื่อนๆนี่ ข้าวต้มมัดนะคะ หอมๆ วันนี้มีข้าวต้มมัดค่ะเพื่อนๆนี่ ข้าวต้มมัดนะคะ หอมๆ ข้าวต้มมัดกับกาแฟอร่อยอร่อยจ้าขอบคุณนะคะ เหลืองนะคะ